ครับผมสุเมธนะครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับวันนี้มีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ L3218SP นะครับรถขนาด32แรงนะครับสภาพสวยๆใหม่ๆนะครับรถปี66นะครับใช้งานแค่100ชั่วโมงนะครับรถสวยไมล์แท้นะครับตัวนี้มีใบดันหน้าแล้วก็ผานพรวนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูสภาพภายนอกนะครับว่ารถมันภายนอกกันนะครับสำหรับ
มาดูสภาพภายนอก
L3218SP นะครับคันนี้100ชั่วโมงนะครับสีสันภายนอกอะไรพวกนี้ก็เดิมๆนะครับ สติ๊กเกอร์นะครับสวยๆนะครับใสๆเลยนะครับตัวรถก็ยังดูใหม่นะครับ เนี่ยพวกบุ๋งพวกเบาะอะไรก็เดิมๆนะครับ ซุ้มล้อซ้ายขวายังเป็นสีเดิมนะครับมันจะมีรอยถลอกนะครับตามการใช้งานนะครับก็เดี๋ยวถ้ายังไงจะให้เก็บก็เก็บได้นะครับนะประมาณนี้นะครับ รถยังไม่เคยแกะอะไรเลยนะครับท่อนโค้งท่อนคลัตช์เดิมนะครับฝากงฝาเกียร์เดิมหมดยังไม่เคยแกะนะครับ หัวน็อตนะครับสวยๆเลยใสๆเลยนะครับ พวกซีล้อหน้า คันส่งของเดิมหมดนะครับพวก mark อะไรพวกนี้ยังไม่เคยแกะนะครับนี่ปากใบดันนะครับประมาณนี้นะครับ ยางหน้าก็ยังเป็นของเดิมสีรถใหม่อยู่นะครับโอตานินะครับยางหน้ายางหลังนะครับ เนี่ยพวกกระทะล้ออะไรมันก็หัวน็อตอะไรก็ยังสวยๆนะครับสติกเกอร์นะครับที่ติดกระทะล้ออะไรก็ ของเดิมยังอยู่ครบหมดนะครับ ไฟเลี้ยวไฟท้ายนะครับอยู่ครบไม่มีแตกนะครับด้านท้ายก็เดิมๆนะครับ ฝาบนนะครับไม่เคยแกะนะครับเนี่ยพวก mark นะครับตามจุดต่างๆสีล้อซ้ายล้อขวานะครับยังไม่เคยแกะเลยนะครับด้านท้ายก็เดิมๆนะครับ คือรถก็จะใช้ตัดหญ้านะครับตัดหญ้าในสวน ประมาณนี้นะครับ พวก mark นะครับจุดต่างๆนะครับของโรงงานนะครับอยู่ครบหมดนะครับรถก็ไม่มีอะไรเนี่ยด้านล่างนะครับ ยังสวยๆนะแป๊บเปิ๊บไฮดรอลิกนะครับไม่มีเสียรูปนะครับ รถก็เดิมๆนะครับ พวกซีลล้อหน้าอะไรพวกนี้ยังไม่เคยแกะรถยังไม่เคยแกะอะไรเลยนะครับ ก็รถมันใช้งานน้อยนะครับ100ชั่วโมงเองนะครับ รถสภาพใหม่นะครับคันนี้นะครับรถปี66นะครับเลขไมล์100ชั่วโมงนะครับมีใบดันผานพรวน 349,000 บาทนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับเสียงเครื่องปกติ ดูน้ำนะครับน้ำนะครับวนปกตินะครับไม่ดันไม่ฟองนะครับ เครื่องยนต์ไม่มีไอนะครับ คือรถมันค่อนข้างใหม่นะครับไม่มีอะไรหรอกนะครับ สภาพห้องเครื่องนะครับ รถสภาพเดิมทั้งหมดนะครับไม่มีแกะไม่มีอะไรเลยนะครับเห็นไหมพวก mark อะไรต่างๆนะครับด้านตรงด้านใน mark ของเดิมอยู่ครบไม่มีรอยขันไม่มีรอยขยับอะไรนะครับ พวกพลาสติกหม้อน้ำกรองอากาศนะครับอยู่ในสภาพสวยเลยนะครับสติ๊กเกอร์นะครับ mark นะครับ ของเดิมโรงงานนะครับอยู่ครบหมด นะ โอเคถือว่ารถสวยนะครับ รถใหม่แหละ ประมาณนี้นะครับก็ผมอาจจะไม่ได้ลองขับนะครับเพราะว่ารถมันใหม่นะครับ100ชั่วโมงนะครับรถแท้ไม่แท้นะครับก็ โดยรวมรถสภาพสมบูรณ์นะครับ แล้วเดี๋ยวทางร้านจะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่แล้วก็เปลี่ยนกรองนะครับทุกอย่างให้ใหม่นะครับน้ำมันไฮดรอลิกผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับแต่ก็จะเช็คให้นะครับเติมให้ประมาณนี้นะครับ ก็ดูแลให้สวิตให้นะครับลูกค้าที่สนใจนะครับรถไถคูโบต้า L3218SP นะครับรถขนาด32แรงนะครับกับเครื่อง4ล้อนะครับตัวรถมีใบดันนะครับผานพรวน รถปี66นะครับใช้งาน100ชั่วโมงนะครับรถสภาพใหม่เลยนะครับถ้าสนใจนะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับ 099-494-5351 นะครับหรือแอดไลน์นะครับ ID ไลน์ผมนะครับ 099-494-5351 นะครับต้องการรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะครับอยากจะวิดีโอคอลดูจุดไหนเพิ่มเติมให้ทดลองอะไรก็แจ้งได้เลยนะครับผ่านทางไลน์นะครับทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับจัดส่งทั่วประเทศเลยนะครับถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถโทรติดต่อได้เลยขอบคุณมากครับ